เทพชัดมารายงานตัวแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด ครับยูโรนั้นพักนะครับแต่ว่ามีโคปาอเมริกาให้ได้ลุ้นนะครับซึ่งวันนี้ครับเตะกันสองคู่ครับปานามาสหรัฐอเมริกาอุรุกวัยโบลิเวียนะครับคู่ที่เทพชัดจะมาวิเคราะห์วันนี้ครับปานามาเจอกับสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้ก็เป็นเกมในกลุ่ม ซี นะครับซึ่งเตะกันในเวลาตีห้านะครับตามเวลาของบ้านเราครับที่ Mercedes-Benz Stadium ครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้ครับสามครั้งหลังที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ ปานามาชนะสหรัฐอเมริกาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคัดบอลโลกสหรัฐอเมริกาชนะปานามา ห้าหนึ่ง ครับคัดบอลโลกแล้วก็นัดล่าสุดครับวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเสมอกันมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับที่รายการคอนคาเคฟโกคัพนะครับด้านฟอร์มสามนัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับปานามาสามนัดหลังครับมีชนะมอร์เซรัสครับสามประตูต่อหนึ่งคัดบอลโลกแพ้ปารากวัย ศูนย์หนึ่ง ครับกระชับมิตรแล้วก็นัดล่าสุดครับแพ้อุรุกวัยหนึ่งประตูต่อสามครับโคปาอเมริกานัดแรกนะครับด้านอเมริกานะครับสามนัดหลังครับมีแพ้โคลัมเบียหนึ่งประตูต่อห้าครับกระชับมิตรเสมอบราซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกระชับมิตรแล้วก็นัดแรกในโคปาอเมริกาครับชนะโบลิเวียสองประตูต่อศูนย์นะครับ ด้านความพร้อมของทั้งสองทีมครับปานามาของกุนซือโทมัสคริสเตนเซนนะครับเกมแรกพวกเขาแพ้อุรุกวัยหนึ่งประตูต่อสามครับความพร้อมวันนี้ครับไม่มีตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมจากเกมล่าสุดครับคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ ห้าสี่หนึ่ง ครับเหมือนเกมที่ผ่านมาครับแดนกลางจะปรับ จากเกมล่าสุดเล็กน้อยครับจะถอดทางด้านของคริสเตียนมาร์ติเนสออกแล้วก็จะส่งโจวานนี่เวลครับลงปั้นเกมร่วมกับทางด้านของอดัมเบโต การัสซิยานะครับซึ่งสนับสนุนหัวหอกอย่างทางด้านของโคเซ่ฟาคาโดนะครับลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับของกุนซือ เกรตเบอร์ฮันเทอร์นะครับเกมแรกทำได้ดีครับอัดโบลิเวียไปสองประตูต่อศูนย์ครับความพร้อมวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับ ซึ่งชุดนี้ของอเมริกาก็อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นทีมพลังหนุ่มครับคาดว่าวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับแดนกลางจะวางทางด้านของเวลตันแมคเคนนี่ครับมิดฟิลด์จากยูเวนตุสคอยปั้นเกมครับสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่าง ทิโมธีเวอาร์แล้วก็ฟอรารินบาโลกันรวมไปถึงกัปตันทีมอย่างคริสเตียนปูลิซิชลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ โดยทีมชาติปานามาครับผลงานเกมแรกของพวกเขานั้นโดนอุรุกวัยอัดไป สามหนึ่ง ครับ แล้วก็เกมวันนี้ครับเตรียมดวลกับสหรัฐอเมริกาที่เกมแรกครับไล่อัดโบลิเวียสองประตูต่อศูนย์ครับบอกเลยว่าฟอร์มอเมริกานั้นกำลังดีมากๆครับ ซึ่งมองว่าวันนี้ครับอเมริกาพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่าครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาเป็นทีมพลังหนุ่มที่มีระบบการเล่นที่ดีแล้วก็เกมรุกอันตรายครับโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างทางด้านของคริสเตียนบูลิซิชนะครับรวมไปถึง วี อาร์ ที่มีทั้งความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งครับแมตช์นี้ดูแล้วน่าจะเป็นทางด้านของอเมริกาไล่บี้เอาชนะทางด้านของ ทีมชาติปานามาได้ไม่ยากครับเชื่อว่าอเมริกาพลังหนุ่มชุดนี้ครับมีดีพอที่จะเอาชนะ ทางด้านของปานามามองว่าวันนี้ครับให้เชียร์ไปที่ทางด้านของอเมริกาดีกว่านะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ระหว่างทางด้านของอุรุกวัยเจอกับทางด้านของโบลิเวียครับอุรุกวัยเปิดฉากกันแบบเร้าใจครับไล่ต้อนปานามา สามหนึ่ง ครับเท่ากับว่าพวกเขากดไปเจ็ดเม็ดตลอดสองนัดที่ผ่านมาครับจึงลงสนามต่อเนื่องด้วยความมั่นใจครับแถมคู่ต่อสู้วันนี้คือโบลิเวียครับซึ่งมาตรฐานอ่อนกว่าปานามาเยอะนะครับมองว่าสามคะแนนนั้นอยู่ในกระเป๋าของพวกเขาแน่นอนครับเชื่อว่าครับจอมโหดนั้นที่มีเกมรุกที่ดุดันครับน่าจะไล่อัดทางด้านของ โบลิเวียได้ไม่ยากครับเชื่อว่าน่าจะยิงขาดแน่นอนครับมองว่าคู่นี้ครับน่าเชียร์ไปที่ทางด้านของอุรุกวัยมากกว่านะครับ สำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับเทพชัดนะครับให้คลิกไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันครับรับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ